นี่คือเสียงจาก Annlita โค้ชพลังงานแห่งความสุข สวัสดีค่ะทุกคน รู้ไหมว่าความสุขทางวิทยาศาสตร์ไม่ได้เป็นเรื่องลึกลับเลยนะ ความจริงแล้วมันเกี่ยวข้องกับสารเคมีในร่างกายของเราที่เรียกว่าฮอร์โมนความสุข ฮอร์โมนเหล่านี้มีหน้าที่กระตุ้นอารมณ์และความรู้สึกของเรา ทำให้เรารู้สึกใจสงบ มีแรงบันดาลใจ และมีความสุขอย่างเป็นธรรมชาติ หลักๆแล้วมีฮอร์โมนความสุขอยู่สี่ตัวที่ควรรู้ค่ะ หนึ่ง โดพามีน หรือฮอร์โมนแห่งความสำเร็จและแรงจูงใจ ปล่อยออกมาเมื่อเราบรรลุเป้าหมาย หรือสิ่งที่ทำให้เราภูมิใจ สอง เซโรโทนิน ฮอร์โมนแห่งความสงบ ช่วยให้มั่นคง ลดความเครียด และสร้างความพอใจในชีวิต สาม ออกซิโทซิน ฮอร์โมนแห่งความรักและความผูกพัน ทำให้เรารู้สึกอบอุ่นและใกล้ชิดกับคนรอบตัว สี่ เอนโดรฟิน ฮอร์โมนแห่งความสุขของร่างกาย ช่วยลดความเจ็บปวด ทำให้เรารู้สึกเบาสบาย หลังหัวเราะหรือออกกำลังกายนั่นเอง เมื่อเราเข้าใจและเรียนรู้วิธีกระตุ้นฮอร์โมนเหล่านี้ เราจะสามารถสร้างความสุขให้กับตนเองได้ทุกวันเลยค่ะ Annlita โค้ชพลังงานแห่งความสุข ขอบคุณที่ฟังจนจบ แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนพลังงานดีๆตอนต่อไปค่ะ